ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีครับผม พอดีอยากเล่นกันทุกคนนะครับผม แต่เราก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นเลยไม่มีใครอยากเล่นด้วย กดเริ่มเกมไปก็หาไม่เจออะ อ่าปิงก็ไม่น่าจะขึ้นนะครับ ในเมื่อหาไม่เจอ งั้นเรามารีวิวอะไร ผมไม่จำเป็นต้องรีวิวครับผมเล่นเฮฮาอยู่อย่างเดียวครับผม เกมคือความสนุกของผมฮะ เลือกออกใช่ไหมไอสัตว์เนี่ยเอาไป เป่านี้กูมี เราก็มาเลือกเฮียอะไรมั่วซั่วๆไปใช่แม่อันจะได้เฮียอะไรอะ ไม่มีทางหรอกโอ้โหได้หัวกระต่าย น้ำตากูแทบไหลกูมีแล้ว เก้าสิบเก้าเพชรจากเก้าเพชรมึงขึ้นมาเป็นเก้าสิบเก้าเพชร มึงขึ้นทีละร้อยเลยเลยครับผม ถือว่าของมึงดี กูไม่เอาแล้วกันนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย ไม่เอาแล้วกัน เราก็ไม่อาจจะมองว่าเกมไหนดีกว่าใครนะครับผม แต่ว่า พอดีมันก็มีเกมฟรีที่ว่าเล่นแบบฟรีๆได้อยู่อะ ถ้าใครสนใจเจอผมได้ใน พับจี นะครับผม แต่นี่ไม่ไหวจริงๆว่ะแพงไป สมัยก่อนเติมไปเยอะเกมเนี้ย ถ้างั้นไม่มีตัวขนาดนี้หรอกครับผม อืมชุดฤดูกาลแรกมีอะครับ เติมมาเยอะเหมือนกัน เติมมาผมไปหมดตอน สกินปืนเยอะ แต่ก็ช่างหีแม่อันเถอะ ใครจะแคร์ เกมมีไว้ความสนุกสำหรับทุกคนอะ อ๋อไอ้เฮียให้กูกดใส่ทันทีกูลืม เกมคือความสนุกนะครับ อย่าไปตื่นเต้นกับแบบว่า โอ้ยเฮียแม่งกูต้องมีแบบนี้ ไม่ใช่นะน้องๆหนูๆแบบ แบบนั้นไม่ใช่อ่ะ อันเนี้ยถ้าใครแบบทายถูกว่าพี่อายุเท่าไหร่เดี๋ยวพี่ให้ ไอ ดี นี้ไปเลย ไอ ดี นี้ไม่ขี้เลนะครับผม ตอนแรกบอกขายอยู่ สี่พัน ตอนนี้แจกฟรีละมันไส้ มันให้กูมาทำที่ไหนรูป เอาลองคนเริ่มทิ้งเอางั้นไม่งั้นไปหมดธรรมดาอะไรแม่เย็ด อืม ธรรมดา สี่คนนี้ครับผม เราต้องการหาเพื่อนคุยด้วยอ้าว ที่ธรรมดานี้เร็วทำไมจัดอันดับไม่ค่อยเจอ ไม่รีแรงกันแล้วเหรอ โอ้ยพอรีแรงแล้วเหรอนะกลัว มามามาสวัสดีครับกันอีกทีแล้วกัน อะไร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 มีให้กูป่าเปล่าไม่มี เขามี เนี่ยเหรอ ห้าสิบ อ่ะค้าง เป็นเกมที่น่าเบื่อมากถามว่ามันก็ดีนะ แต่ ภาพดีเออออกแนวล้ำยุคดีแต่แบบ กากอะเซิร์ฟกากแล้วโปรเยอะมากเลยเป็นเกมที่แบบไม่น่าเล่นที่สุดแล้ว ไอสัตว์แผ่นที่เสบียงกูอยู่นี่ ไหนอ่าไหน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 พ่อเขาจะลงไหนกันนะ มึงจะลงไหนกันนะ คนมากมาย สบายแล้วกู จะให้กูเล่นแบบไหนเนี่ย ไม่เคยเล่นเกมนี้มานานแล้วนะ นาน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 จริงๆเลยครับผม อืมผิด กดผิด อะไรตัวเฮี้ยนี่คืออะไร ฟืดดมกาวเข้าไปหนึ่งทีครับผม อันแน่มีคนมาเก็บไปแล้ว เพื่อน ทีม ทีมอยู่ไหนทีม นี่ลูกอยู่ <laughs> สามสิบนัด อ้าว เพื่อนดาวแล้วหนึ่ง เพื่อนตายด้วย โอ้ช่างเร็วที่สุด ไม่ยิงช่วยไม่ว่า สร้างความเดือดร้อนอย่างเดียวด้วย เหนื่อย